ครับ วันนี้ผมก๊อฟซูมนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการ Copy นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ที่อยากจะ Copy Trade กับ Master เก่งๆ ใน PU Prime นะครับ ก่อนอื่นเลยให้ทุกท่านนะครับล็อกอินนะครับเข้าเว็บ Portal หรือเว็บ Back Office ของท่านนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้ไปที่คำว่า Copy Trading นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ลงมาจะมีคำว่า Discover นะครับ คือการค้นหา Master นะครับ กดไปที่ Discover นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ มี Master นะครับมากมายเลยนะครับ ใน PU Prime จะมี Master จากทั่วโลกนะครับ มากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศนะครับสำหรับใครที่รู้จักชื่อของ Master แล้วนะครับ ให้นำชื่อของ Master นะครับ มา search ในช่องแว่นขยายตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ชื่อ Master นะครับ แล้วกด Search นะครับ เราจะเจอนะครับว่า Master ของเราที่สนใจอยากจะ Copy นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ พอกดไปแล้วนะครับ เราจะสามารถนะครับดูนะครับว่า Master เขาได้เขียนกลยุทธ์บอกเราไว้อย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทุน ห้าร้อย นะครับ ถอนทุกเดือนเป้าหมายกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนะครับ อันนี้คือพอร์ตนะครับของ Master เองนะครับ เราสามารถเข้าไปดูผลงานของ Master ได้นะครับเมื่อเราสนใจแล้วนะครับ เราสามารถนะครับกดไปที่ Copy นะครับ แล้วเลือกนะครับกลยุทธ์ในการ Copy เลยนะครับอ่าตรงนี้จะคือจำนวนเงินที่เราสามารถที่จะสามารถ Copy ได้นะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้ผมยังไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ กดเข้ามาตรงด้านล่างนะครับ เราจะมีนะครับตั้ง stop loss นะครับที่ความเสี่ยงไว้เท่าไหร่นะครับอ่าถ้าเกิดเราอยากจะกันความเสี่ยงของเราไว้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ อันนี้คือเป็นลูกค้าสามารถเลื่อนได้เองเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับช่องล่างด้านล่างสุดนะครับสามช่องนี้นะครับ ให้เราติ๊กออกนะครับ ทุกอันเลยนะครับ เมื่อเราเช็คความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกด submit นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Master ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ กลยุทธ์นะครับของ Master ก็จะไปอยู่ในฝั่งของ Copier นั่นเองนะครับ เราสามารถมาติดตามนะครับว่าเราติดตาม Master ท่านใดไว้บ้างนะครับ ใน Copier ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับ สามารถติดต่อแอดมินนะครับ สอบถามวิธีการเชื่อมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ